คำน้อยมาแล้วฮะ วันนี้คำน้อยมาในธีมนักรบครับ นำแสดงโดยพลายคำน้อยและก็ศิษย์พี่โบ ไม่รู้ว่าเขาจะไปตีกับข้าศึกที่ไหนครับ อาวุธในมือลงอาคมพร้อมรบเต็มที่ครับ พลายคำน้อยก้าวเท้าหนักแน่นลงกับพื้น น้ำหนักตัวที่มหึมาส่งผลให้พื้นใต้เท้าสั่นสะเทือน ดวงตากลมโตของเขาส่งประกายวาววับขยายขึ้นด้วยความดุดัน คล้ายกับจะเตือนให้ทุกสิ่งรอบตัวรับรู้ถึงการมาของเขา หูที่ใหญ่สะบัดไปมาอย่างมั่นคง พร้อมกับเสียงลมหายใจที่ลึกและก็ช้า บ่งบอกถึงพลังและความเด็ดเดี่ยวที่สะสมอยู่ภายใน พลายคำน้อยพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับทุกความท้าทายอยู่เบื้องหน้า ราวกับเขาเป็นราชาแห่งป่าที่ไม่มีใครขวางทางเขาได้ ศิษย์พี่โบข้าน้อยพร้อมแล้วที่จะสู้ ข้าศึกอยู่ที่ใดบอกข้ามาเถิดข้าเตรียมไม้เท้ากายสิทธิ์ลงอาคมของข้าแล้ว ศิษย์พี่โบหัวเราะเบาๆ มองคำน้อยด้วยความเอ็นดู ใจเย็นหน่อยเถอะคำน้อย เจ้านี่ใจร้อนจริงๆ ยังไม่ทันสอนหมดเลย เจ้าจะไปสู้แล้วเหรอ พลายคำน้อยสะบัดหัวเล็กน้อย ยิ่งย้ำความมั่นใจ ข้าน้อยพร้อมแล้วจริงๆศิษย์พี่ข้าศึกอยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญ ข้าจะเอาชนะพวกมันให้ได้ ศิษย์พี่โบถอนหายใจ ยื่นมือไปแตะไหล่คำน้อยด้วยความสงบ ข้าศึกที่เราจะเผชิญหน้าวันนี้ไม่ใช่ศัตรูธรรมดาหรอกนะ มันไม่ใช่แค่เพียงสิ่งที่อยู่ภายนอก หมายความว่ายังไงฮะศิษย์พี่ ข้าศึกภายในตัวเอง ข้าไม่เข้าใจ ศิษย์พี่โบส่ายหัวเบาๆ แล้วก็หัวเราะเบาๆ ศัตรูที่แท้จริง บางครั้งก็คือความกลัวในใจเรา ความกังวลความลังเลนั่นแหละที่เราจะต้องต่อสู้ และเอาชนะให้ได้ก่อน ข้าศึกภายใน ข้าเข้าใจแล้วครับศิษย์พี่ ศิษย์พี่โบยิ้มอย่างอ่อนโยน ยกไม้เท้ากายสิทธิ์ในมือฟาดลงไปกับพื้นเบาๆ จำไว้คำน้อย พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในไม้เท้ากายสิทธิ์ แต่มันอยู่ในจิตใจของเราเองต่างหากล่ะ ข้าพร้อมแล้วศิษย์พี่ ข้าพร้อมแล้ว ที่จะต่อสู้ทั้งศัตรูภายในและภายนอก ทั้งคู่ออกเดินทางไปพร้อมกัน สู่อาณาเขตแห่งการต่อสู้ที่ไม่ใช่แค่ศัตรูภายนอก แต่ยังเป็นการเผชิญหน้ากับตัวเองนั่นก็คือ เดินไปหาสมาชิกที่รอเจอพลายคำน้อยอยู่ในคอกนั่นเองครับ
หนูกินของข้าวแล้วขอบคุณครับเขายังเดี๋ยวเพิ่งให้ขอบคุณครับเขาก่อน เออไฟขาด้วยไฟขา ตรงจุ๊บให้น้องยัง จุ๊บดังๆ เก๊กรอหน่อยก็ถ่ายรูปอยู่ตามองกล้องไว้ อย่ากระพริบตาอย่าแลบลิ้นอย่าทำคอเอียงตามองกล้อง โอเค ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดินเก็บได้ ถึงถึง ไม่ถึงไม่เป็นไรจะเดินเข้ามาเก็บอย่างเดียวแหละ น่ะเห็นไหม เห็นไหมนะพี่ก็ถามนะ เนี่ยพี่ก็ถามว่าดื้อไหมบอกพี่เขาก่อนว่าดื้อไหมหนูดื้อไหมบอกเขา ดื้อไหมดื้อ ลันไหมบอกเขาลันไหมลัน เถียงลุงไหมบอกลุงบอกเถียงไหมเถียงโอ้โหไม่ต้องมาจุ๊บ
วันนี้พลายคำน้อยก็พร้อมแล้วครับทุกคน พร้อมที่จะอยู่ในการดูแลของมนุษย์อย่างเรา ไม่ใช่ว่าเพราะเขาจำนนครับ แต่เพราะเขาเลือกที่จะไว้ใจและใช้ชีวิตในวิถีใหม่ เป็นตัวอย่างของช้างที่เอาชนะใจตัวเองจากในอดีต เพื่อมุ่งมั่นสู่อนาคตที่ทั้งคนและช้างสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมเกลียว
Our hearts beat to the city streets.
สำหรับสมาชิกท่านใด
We began to feel the fire.
อยากเจอพลายคำน้อย มาพบน้องได้นะครับ ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีพลายคำน้อยกับเพื่อนๆ
We rise like tall buildings
รอเจอทุกคนอยู่ครับขอบคุณครับ
as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.